Uclean สวัสดีค่ะ คลิปนี้ Uclean จะพามาทำชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ด้วยส่วนผสม 4 อย่างค่ะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ข้าวโอ๊ตป่น 20 กรัม กรีกโยเกิร์ต 120 กรัม ไข่แดง2ฟองนะคะ อันนี้เขาจะแตกไปฟองนึงค่ะ น้ำตาลดอกมะพร้าว 1 ช้อนโต๊ะ หรือสามารถเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นตามที่เพื่อนต้องการได้เลยนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ เทกรีกโยเกิร์ตลงในโถปั่น ตามด้วยน้ำตาลดอกมะพร้าว ไข่ไก่ และข้าวโอ๊ตปั่นค่ะ ปิดฝา นำไปปั่นให้ละเอียดนะคะ จะได้เป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ นำกระดาษไขมาใส่ภาชนะที่เพื่อนๆมีนะคะ แต่ครั้งนี้เพื่อนใช้เป็นถาดทาร์ตนะคะ มาขึ้นรูปเขาแบบนี้เลยค่ะ เขาจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ทำทั้ง2อันเลย เสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมทั้งหมดเทลงไปในภาชนะนะคะ นำไปอบที่ 160 องศา 10 นาที 180 องศา 5 นาทีค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อนมากนะคะ นี่พี่จะพับส่วนที่เกินมาของกระดาษไขนะคะ เพื่อที่จะเอานำเขามาแรปค่ะ จะแรปเขานะคะ แบบนี้เลยทำทั้ง2อันเลยนะคะ นำเข้าตู้เย็น 2 ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้ว นี่เนื้อด้านบนนะคะ และอันนี้ด้านล่างค่ะ เราจะมาหั่นครึ่งดูกันนะคะ เนื้อฉ่ำมากเลยนะคะ ชีสเค้กหน้าไหม้ของเรา รสชาติของเขาอาจจะไม่เหมือนชีสเค้ก 100% นะคะ แต่ถ้าวันไหนอยากกินชีสเค้กสามารถนำมากินทดแทนกันได้ค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เขาด้วยนะ